กลับมาติดตามข่าวกีฬากันต่อนะคะสำหรับจุฑาธิป มณีพันธุ์นะคะความหวังของทีมสองล้อไทย ล่าสุดก็ชิมลางกับบทบาทใหม่ในฐานะผู้ช่วยโค้ชแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมด้วย ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญที่จะพาทีมชาติไทยของเราก้าวไปคว้าแชมป์จักรยานทางไกลนานาชาติ Women Tour of Thailand 2025 ไปติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
บีทร้อยเอกหญิงจุฑาธิป มณีพันธุ์น่องเหล็กสาวทีมชาติไทยวัย 36 ปี สร้างชื่อฝากผลงานให้กับทีมจักรยานไทยมามากมาย คว้าเหรียญทองเอเชียนเกมอินชอน 2014 คว้าเหรียญทองแดงเอเชียนเกมส์หางโจว 2022 ล่าสุดการันตีผลงานด้วยการคว้าเหรียญทองจักรยานถนนโรดเลสประชาชนหญิงชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดพิจิตรเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และเป็นการคว้าแชมป์เอเชียเป็นครั้งแรกรวมทั้งปั่นรับใช้ชาติในกีฬาซีเกมมาแล้ว 5 สมัยคว้ามาได้ 2 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน จุฑาธิป มณีพันธุ์ถือเป็นกำลังหลักของนักปั่นสาวไทยในซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่จะเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคมนี้ นอกจากปั่นจักรยานรับใช้ชาติแล้ว บีทภายใต้การสนับสนุนของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ได้ฝึกอบรมโค้ชจนผ่านเลเวล 2 ของสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ UCI มาแล้ว ศึกสองล้อทางไกลนานาชาติ Women Tour of Thailand 2025 บีทควบ 2 ตำแหน่ง เป็นนักปั่น Thailand Women Cycling Team และโค้ชผู้ช่วย ร่วมวางแผนกับโค้ชตั้มวิสุทธิ์กสิยพัฒน์หัวหน้าผู้ฝึกสอนจักรยานทีมชาติไทย ในการกำหนดแผนการแข่งขันแต่ละวัน จนทำให้ทีม Thailand Women Cycling Team เป็นทีมนำของอาเซียน และบีทของแชมป์ stage 2 stage ติดต่อกัน รวมทั้งเป็นผู้นำเวลารวมอยู่ในขณะนี้ หลังจบศึกจักรยานทางไกลนานาชาติ Women Tour of Thailand 2025 เจ้าตัวจะบินลัดฟ้าเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์สมทบกับบาสผู้ชงซ้ายอุดมศิลป์และโค้ชนบร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์วรรณศรีเพื่อเข้าอบรมผู้ฝึกสอนเลเวล 3 ของสหพันธ์จักรยานนานาชาติ โดยถ้าสอบผ่านเลเวลนี้จะทำให้สามารถไปเป็นผู้ฝึกสอนจักรยานได้ทั่วโลก บีชยืนยันในอนาคตหากผ่านการสอบโค้ชเลเวล 3 วางแผนจับมือกับบาสผู้ชงซ้ายอุดมศิลป์เพื่อช่วยสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย สร้างนักปั่นรุ่นใหม่ขึ้นมาประดับวงการ
ก็หนูยังไม่ได้ตั้งเป้าว่าหนูจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะแต่หนูแค่บอกตัวเองว่าหนูจะนำประสบการณ์ที่มีทั้งหมดแล้วก็หนูจะตั้งใจเก็บเกี่ยวให้ดีที่สุดอะค่ะเพื่อมาสานต่อ ในภายภาคหน้า ก็ มันก็เลเวล3มันก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแต่หนูก็จะนำประสบการณ์ทั้งหมดอะค่ะมาช่วยกันควบคู่กับปาผู้ชงค่ะเพราะว่าเราก็คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าเป้าหมายอนาคตถ้าเรามีโอกาสได้ทำร่วมกัน ก็อยากเห็นน้องๆในภายภาคหน้าที่มายืนอยู่จุดที่เราเคยอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็มีความสุขแล้วค่ะ
นอกจากผลงานในเรื่องจักรยานเป็นที่ประจักษ์แล้ว ร้อยเอกหญิงจุฑาธิป มณีพันธุ์ยังได้รับข่าวดีหลังจบการอบรมผู้ฝึกสอนเลเวล 3 ของ UCI กลับมา ยศบนบ่าจะขยับขึ้นเป็นพันตรีหญิง เป็นผลแห่งความดี ความทุ่มเทที่มีให้ประเทศชาติและวงการจักรยานไทย สกลการบุตรถ่ายภาพ ชัยวัฒน์เหมันตภะ รายงานจากจังหวัดสระแก้ว